สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้ องุ่นก็มีแนวทางฮานอยเนาะประจำงวดวันที่ 6 นะคะ วันที่ 6 มาแบ่งปันกันนะคะ ขออนุญาตไปที่ฮานอยปกติเลยนะคะ ทุกคน ขออนุญาตไปที่ฮานอยปกติเลยละกันนะคะ เพราะว่าฮานอยพิเศษไม่ทันแล้วนะคะฮานอยพิเศษไม่ทันแล้วขออนุญาตไปที่ฮานอยปกติเลยนะคะ วันนี้ฮานอยปกติเราวิ่งรูดเดี๋ยวฮานอยพิเศษเดี๋ยวองุ่นมาทำให้ตอนท้ายเนาะ ให้ดูตอนท้ายเพื่อที่จะไปเทียบดูผลนะว่าผลของเราจะเข้าหรือเปล่าซึ่ง 3-4 วันก่อนหน้านี้ แนวทางขององุ่นบอกตรงเลยนะที่ไม่ได้ลงให้ก็คือ ที่ไม่ได้ลงให้แต่ก็ยังเช็คดูนะคะไม่เข้านะคะ 2-3 วันที่ผ่านมาคือแบบหลุดไปคนละเรื่องเลยไม่มานะคะ 3-4 วันนั้นก็ ไม่เป็นไรเนาะเรามาเริ่มต้นใหม่นะเผื่อวันนี้จะมาอีกนะคะเพราะว่าเขาจะชอบเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว หลังจากที่ไม่มา 3-4 วันแล้วก็จะกลับเข้ามาอีกรอบนะคะวันนี้ฮานอยปกติวิ่งรูด 8 6 และ 9 นะคะ เอ้า เฮ้ย ฮานอยปกติสิแต่หยิบเอาใบ VIP มา ฟัน 6 นะคะฟัน 6 เนาะฮานอยปกติฟัน 6 นะคะในตารางในวันนี้ก็จะมี 9 6 7 8 และ 2 ค่ะ6 7 6 8 6 9 8 2 8 7 8 9 9 7 9 2 แล้วก็ 91 นะคะสำหรับชุด 2 ตัวในวันนี้ ส่วนชุด 3 ตัวก็จะมี 2 6 9 9 6 8 2 8 7 1 8 9 6 9 1 แล้วก็ 8 9 7 นะคะ ฟัน 6 6 8 6 9 269 ไปกันต่อที่ฮานอย VIP นะคะ เมื่อกี้เราใช้ใบของ VIP ไป เพราะฉะนั้นใบนี้ ก็ต้องเป็นฮานอย VIP นะคะ เมื่อกี้เราใช้ใบฮานอยปกติไป สำหรับฮานอย VIP นะคะฮานอย VIP วันนี้วิ่งรูด 5 8 และ 3 ค่ะ VIP ฟัน 3 และในตารางในวันนี้ก็จะมี 5 3 4 2 1 8 9 และ 0 นะคะ ชุด 2 ตัววันนี้ก็จะมี 39 38 34 53 52 58 80 89 และ 84 นะคะ ชุด 3 ตัวในวันนี้ก็จะมี 538 384 152 953 980 และ 034 นะคะ แล้วก็เดี๋ยวลาวเดี๋ยวองุ่นจะมาลงให้ต่อจากคลิปนี้นะคะทุกคน เนาะมาช้าไปหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ครบแล้ว538นะคะ953 034นะคะ มาดูฮานอยพิเศษต่อเนาะ นะคะถ้าใครซื้อทันก็ซื้อได้นะคะแต่ถ้าใครไม่ทันก็ดูไว้นะคะดูเพื่อ ไปดูผลนะคะว่าฮานอยพิเศษเราจะเข้าหรือเปล่าเนาะ ฮานอยพิเศษขององุ่นวันนี้วิ่งรูด ช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะที่องุ่นหายไป ช่วงนี้เป็นมันมีอาการเหมือนไม่ค่อยสบายตัวยังไงก็ไม่รู้ นะคะง่วงหาวเหงานอนอะไรทั้งวันเลย ทั้งวันทั้งคืนกลางคืนก็หลับเร็วกลางวันก็ง่วง แล้วก็มีเรื่องเครียดเข้ามานะคะปวดหัวไม่ได้ลงแนวทางให้ ฟันศูนย์นะคะในตารางในวันนี้ก็จะมี4 9 0 1และ2 3 1ตัวค่ะ ฟัน0เนาะวันนี้ก็จะมี 01 02 09 12 13 14 40 49 แล้วก็ 42 นะคะ ชุด 3 ตัวในวันนี้ก็จะมี 309 102 240 142 301 แล้วก็ 490 01 02 12 42 แล้วก็ 40 นะคะ 309 40 490 142 นะสำหรับฮานอยพิเศษนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะมารับชมแนวทางในวันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวรัฐบาลไทยเดี๋ยวองุ่นจะ ทยอยลงให้ต่อจากลาวนะคะ ก็พยายามจะลงให้วันนี้ให้เสร็จเลยนะคะ ทุกคนงวดหน้าน่ะ มันยังมีรัฐบาลมันยังมี2อยู่นะ มันยังมี2มันยังมี4อยู่นะ ก็ระวังตัวเก่ากันไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ องุ่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะลง ลาวพัฒนาให้ต่อจากไลฟ์สดนี้เลยนะคะ เดี๋ยว วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้องุ่นด้วยดีเสมอมาเนาะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ